าย ตุลุงหอม เมื่อวันมรณภาพอาตมาได้มาส่งน้ำมือเพิ่นอยู่หรอก ศรัทธาญาติโยมที่มาที่เนี่ย ที่มาวันนั้นน่ะให้ได้ไปส่งน้ำมือเพิ่นพอ หรือส่งน้ำมือรดน้ำศพที่ไหนเนี่ย บางคนก็ว่าไปขอขมาขออโหสิกรรมหมด ถามว่าฮู้จักก็อือ หมูจักก็แสดงว่ามันต้องไปทำโตทำตามต้องไปหวานยังไง อ่า <coughs> บางคน หมูจักซะหน่อย แต่ไปขนาดการแบมือเนี่ยมีสี่ลักษณะ ฉันขอแบมือให้รู้ว่าอ้าวคุณเช็คเขาหน่อยฉันขอแบมือให้รู้ว่าตอนที่ฉันเกิดมาฉันมามือเปล่า ไผ่อ้ำยังตัวออกมาพอ ละอ่อนเกิดใหม่เมียสักอย่างหากที่เนื้อเสือที่โตก็มี ฉันขอแบมือให้รู้ว่าสังหาริมทรัพย์อสังหาริมทรัพย์ฉันก็ใช้สองมือนี่สร้างขึ้นมาแม่นกับศรัทธาแม่นกับบ้านเฮาหอขึ้นหรือดาวใจสองมือนี่สร้างขึ้นมาหรอก ประการที่สามฉันขอแบมือให้รู้ว่า ฉันใช้สองมือเนี่ยบำเพ็ญประโยชน์เพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อย่างตุลุงบรรธรรมเนี่ย ดูสิวันตายของฉันคนมามากมายก็เพราะฉันใช้ความดีนี่แหละ ประหารความดี แม้แต่เปิด พระราชทานเพลิงศพ บำเพ็ญงานบำเพ็ญกุศลศพเป็นหกกี่วันแต่ละคืนแต่ละคืนก็คนก็เต็มนั่น วันนี้ไปคืนที่อย่าง ขนาดคืนที่สี่นะเอาไว้กี่วันเจ็ด เจ็ดวันคืนที่สี่ทั้งสามคืน เขาก็นึกว่ามีไผเฮ้อวันต้นๆอย่างนี้พูดอะไรก็ได้ไม่ค่อยมีใครหรอกที่ไหนได้ เต็มเนี่ย เขาก็ไปยื้อว่าโอ้ยท่านเจ้าคุณเท้าก่อวันนี้เป็นเล่งนมสด เขาก็นึกว่าในหน้านี่ตั้งหน้าแถวหน้าเปิดอนมสดมาเลี้ยวว่ามีสักกอก จะทากินเหี่ยหมด เอาวาดินได้ ถ้ามันเหลือเอามาก็ได้เนอะ อย่างอื่นต้องเอามา อ่า อ่าเราไปเอาวาดินนะ ได้ก็ดี เนี่ยสุดท้าย ฉันขอแบมือให้รู้ว่าตอนที่ฉันจากไปนี่ฉันเอาอะไรไปบ้าง เอาอย่างไปผ่อง เหมือนกันหมดทุกคน เขาเขียนเป็นก้อนว่าอันทรัพย์สินถิ่นฐานทั้งบ้านช่องอีกเงินทองไร่นามหาศาลเป็นสมบัติส่วนตัวได้ชั่วกาลจะต้องผ่านจากกันเมื่อวันตาย อ่า เมียเฮาลองลองแม่เฮา ที่จริงมันร้องล่ะเขาตั้งใจคือคนแต่เนี่ย หลายปีมาแล้วสิบกว่าปีละ แม่เขาจากไป <coughs> วันเดินยีปิงอ่ะ วันที่เสาร์เอ็ดเขาไปแอวเขาเปิดเดินยีปิงเขาจำได้ อาตั้งให้เปิดห้าร้อยแม่
อ้ายไอ้หนีแม่หน่อยล่ำเลยเลย
โยมแม่วันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะเนี่ยเขาสอบพากเสียงหล่อๆของแม่ฟังโยมแม่ วันนี้วันเพราะว่าลูกอีแม่มันหล่อ ปักลักไปอ่ะแต่ถ้าอูเสียงหล่อๆแล้วมันดูมันหล่อนะเนาะ โยมแม่ วันนี้วันที่เท่าไหร่ล่ะ
วันที่เศร้าเอ็ด
ก็ยังเหลืออีกกี่วัน ถึงวันนั้นวันที่สามสิบลูกจะให้ หมื่นหนึ่งก็ยังให้ได้ ถ้ามีนะ ให้หมื่นหนึ่งก็ได้
แต่ว่า
ถ้ามีนะ <laughs> เอาไปห้าร้อยก่อนแม่ข้างแถมสิบกว่าวัน <coughs> อ่าวันที่สองเอ็ดค่าแถมถึงสิบวันเดือนพฤศจิกายน เออลูกเจ้ามาเดินยีปิงลูกเจ้าแฮมคำเดินยีแฮม น้องโทรมาหาตุ๊เป้ ตุ๊เป้ ร้องไห้ทำไม อีแม่มีแล้ว
อ๋อฮะ
เป็นไปได้ยังไง เรื่องมันยาวอาจจะอู่เรื่องมันยาว อาตมาบอกว่าอย่าร้องไห้สิเขาวางหูแล้วอาตมาบอกแม่ ทำไม มาหรอ ไอ้เปิด เออ เรียกให้คนเดียวน้ำตาหลั่งเพื่อๆอ่า บอกไว้นะ แล้วก็ไป เออศรัทธาญาติโยมไปขอเออไปนอนมีอย่างซ่าอย่างมีผ่าที่เนื้อเสือที่โต พอไปอาบน้ำศพ เขาจบก่อน
ตุ๊เบ้ สตางค์มินิหาร้อยเอาออกให้บอก
ฉันเพิ่งให้เมื่อวานเอง เจ้าออกแล้ว แม่จะได้ไปด้วยหรือเปล่า ทีนี้ก็ปรากฏว่าน้องมันฉลาด
ตุ๊ปี พระเจ้าอยู่หัว เบิดก็ป่วยเบิดก็ประชวรเบิดก็เป็นนั่นเป็นนี่ก็พอเอาสตางค์เนี่ยไปใส่ไว้กับศพ เอาไปใส่หลองนี่ก้าอินดูพระเจ้าอยู่หัวเอาออกเห็นเด้อ
ว่า แต่แต่นะพระเดชพระคุณ ตังห้าร้อยดึงออกเขาก็เลี้ยวพ่อแล้วเธอจะฉันเป็นคนเอาใส่เธอเป็นคนออกเธอจะทำไง
ก็เอาใส่ขันเข่าหือเปิ้นก้า
อ๋อ เอาไว้หกวันได้ อ่า มันก็เอาไปใส่ขันเข่าไป เสร็จเรียบร้อยมันก็ไปเคาะ ล่องปักปัก
แม่กินข้าวเด้อ
อาตมานั่งพอ บึดเดียวมาละ
แมวแมวแมว
เอาไปจี้สอนวันนี้
ยัง
แม่มึงมากินอาหารพอแล้วไหม ครูบาประถามนะ การทำบุญหือคนตาย จะได้หรือไม่ ครูบาเป็นมีนิทานอายุเวยเวยมันเป็นเสียงอะไร หนึ่งมีผู้ให้ทาน สองมีผู้หลับตาน สาม ศรัทธาญาติโยม ตั้งใจอุทิศส่วนบุญนี้คือครูบาหอม สี่ดวงวิญญาณของครูบาหอมมา อนุโมทนาได้อย่างนี้ได้ และถ้าเอาไปไว้ที่หน้าศพวันใดก็ ครูบาเปิดก็บอกว่า เมทันเศรษฐีผู้หนึ่งมีลูกชายอยู่คนหนึ่งอายุมันได้ประมาณสิบหกปีมันตายไปมีลูกคนเดียวนะนะ เอาลูกไปฝังไว้ที่หัวแน่จ้างคนไปส่งเขากินทุกเจ้าทุกเจ้าทุกเจ้า นายคนนั้นไปส่งเกือบจะครบปีวันพุธนี้จะครบปีแล้วแต่เมื่อคืนนี้ปรากฏว่าฝนตกต่างตกอย่างที่สุดในป่าในดอย น้ำมาทุกทางตังเตงแบ่งหน้าออกไปกึ่งหนึ่ง อ่าบ้านอยู่ตังเทศพอยู่ลายน้ำบุญ ชายคนนั้นมาได้เอาไปสักกรรม เอาไปปะ ตัวเจ้า ซึ่งเดินธุดงค์ พระเจ้านั้นก็ถามโยม นี่จะเอาไปไหนเนี่ยอ๋อ จะเอาไปคือลูกเศรษฐีปุ่นฝังไว้หลายไปไม่ได้ ถ้าอย่างนั้นเอามาใส่บาตรอาตมาเนี่ย แต่ว่าโยมต้องตั้งใจอุทิศส่วนบุญตานไปอยู่เปิดเนิก นายคนนั้นก็ตั้งใจปรากฏว่าได้ผลมา ลูกชายของเศรษฐีปรมารูปชีวีเปรตไปเกิดเป็นผีเปรตเฝ้าอยู่หลุมศพไม่ได้กินอะไรสักอย่าง มาได้เกือบปี วันนั้น ตอนเช้านั้นเป็นวันจะครบละสามร้อยหกสิบห้าวันสองร้อยหกสิบห้าเป็นหกสิบห้าพอดีพอดี นายคนนั้นเอาใส่บาตรหยาดน้ำไปหือติ๊ง ร่างกายที่ผอมโซที่เกรียมที่เป็นวิเพศแห้ม กับอินทรีย์ผ่องใส มีฤทธาเดชานุภาพรูปหล่อเล้าเอาการ เมื่อคืนมาก็เลยเหาะไปอยู่ใน บ้านคนตัวเก่าปอคนไขประตูเข้าไป ถามว่าคนนี้ไผจะได้มาอยู่นี่เนี่ย ลูกก็บอกว่าไปยังครบปีเดี๋ยวครบปีอีปอก็ลืมละ ก็ลูกตายแล้วตายแล้วไปเกิดไหนไปเกิด เป็นผีเพศเฝ้าหลุมศพ เกือบปีว่ะก็อาจได้กินเขาอีปอก็ใจดำแต่ว่าอะไรกัน ข้าให้คุณไปส่งทุกวันทำไมจะพูดอย่างนี้ ก็ไม่รู้สิ ลูกเพิ่งได้กินข้าวในตอนเช้าวันนี้เอง อืม บอกไม่เป็นไรพรุ่งนี้ไปห้องคนนั้นมาห้องคนนั้นมาคนนั้นก็บอกว่าผมไปส่งทุกวันเมื่อเช้านี้ไม่ได้ส่งอะไรกัน ส่งไม่ได้กินไม่ส่งได้กิน ก็เลยบอกเรื่องราวไปปั๊บทุกเจ้าทุกเจ้านั้นก็บอก หนึ่งต้องมีคนให้ทานสองมีผู้รับทานแล้วก็ยกอตุเจ้า สามคนหรือตาเนี่ยศรัทธาเนี่ยตั้งใจอุทิศส่วนบุญทานไปหือ และสี่ดวงวิญญาณคนนั้นมาอนุโมทนาได้แน่นอนโอ้อุเทศอาตมายกคือประจำเดชเหตุได้กันนะ แต่ใครตัวโมงอะไร <coughs> อ่ะจะว่าเว่ยๆ อ่า เปิ้นเป็นพระเถระ คุณธรรมแห่งความเป็นพระเถระ ย้ำเหตุสัจจันจะมีสัจจะ ตุลุงเฮาเปิ้นมีสัจจะนะ อ่าสัจจะคือความจริงอ่า อันนี้อุมะเอียมีความจริงมีสัจจะ สัจจันจะธัมโมจะ มีธรรมะก็คือพรหมวิหารสี่เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา พออยู่กับศรัทธาประชาชนอยู่กับตุภะอยู่กับคนหลายยิ่งปกครองก็ซ้ำนักเข้าไปทั้งหน่อย นะอหิงสาในชีวิตไม่เบียดเบียนใครไม่เบียดตัวเองด้วย นะ สัญญโมสำรวม กายนะสังวโรสาธุสำรวมกายสำรวมวาจาสำรวมจิตสำรวมใจนะเป็นตัวเจ้า นะสำรวมจิตสำรวมใจนะสัญญโมทะโมมีการฝึกฝนอยู่ตลอดเวลาอย่างที่อาตมาปู่มาแต่อาตมาไม่ได้ยกเป็นของนะมีการฝึกฝนสวดโง่โกห้องอย่างต่างๆนะ ในตลอดถึงมีธรรมะในการปกครองสัญญโมทะโมนะทะโมมีการฝึกฝนอยู่ตลอดเวลา สี่ห้าอย่างนี้จะทำให้เป็น เป็นพระเถระคือความมั่นคงอยู่ในพระศาสนานะ สัจจันจะ มีสัจจะธัมโมจะ มีพรหมวิหารสี่สัญญโมสำรวม สำรวมกายสำรวมคนที่มีพักปิดทวารสำรวมนะสัญญโมทะโมธัมธัมโม สัจจันจะธัมโมจะอหิงสาสัญญโมทะโมทะโมมีการฝึกฝน ตั้งสวดโงโกห้องเทศธรรมอย่างต่างๆมีหลายทำนองตุลุงต้องฝึกฝน ทำหาทำหาข้ออยู่ในหัวจิตหัวใจตุลุงและตุลุงจึงดำรง อยู่มาเป็นพระเถระเถระแปลว่าความมั่นคง ดำรงตนอยู่ได้นาน มาจนถึงวันนี้บัดเดี๋ยวนี้ตุลุงก็ลาหมู่เข้าไป เออลาหมู่เข้าไป สมมติบัดเดี๋ยวนี้เปิ้นอยู่ตรงมันนี้เปิ้นก็ได้บอกว่าลาก่อนกุฏิเอ๋ยที่เคยอยู่ ลาก่อนหมู่องค์เณรพระเถรท่าน ลาก่อนมิตรเผ่าพงญาติวงวาน ลาลูกหลานจำพรากหนีจากลาเหลียวพระวิหารทั้งวิหารศาลาจำลาก่อน ลาหมูหมอนเตียงต่างที่นั่งข้าลาที่เคยพักผ่อนหย่อนกายาลาวัดวาที่เคยพักบำเพ็ญตนเหลียวไปหากุฏิกุฏิเอ๋ยแต่ที่ต้องหมองว่างเปล่าเงียบซบเซาขาดคำถ้อยพระมนต์ขาดน้ำเสียงท่องจำคำสวดมนต์เพราะตัวตนเจ้าของต้องหนีไปมาบอกมหาวัดนี่เลยท่านทั้งหลายทั้งชายหญิง เป็นความจริงร่างของเราปลีกไม่ได้ที่สุดไซร่างของเราถูกเผาไฟจมอยู่ใต้ธรณีนี้ชั่วกาลท่านทั้งหลายที่ยังมีชีวิตอยู่พึงรับรู้ว่าคืนวันคืนที่ผ่านผ่านมันไม่ใช่ทางคราวที่ยาวนานมัจจุมาตามติดอยู่ชิดตัวพึงรีบสร้างคุณงามความดีเถิดจะประเสริฐกว่าก่อกรรมและทำชั่วอย่ามัวหลงสิ่งเลวทรามความมืดมัวหลงเกื้อกู้อกุศลจนลืมตายเมื่อถึงคราวดับชีวังดังเหล่านี้จะไม่มีคุณงามค่าความหมายเพราะฉะนั้นก่อนชีพรับดับจิตตายพึงขวนขวายความดีเถิดประเสริฐ เอ่ย ท้อ วันนี้ ก็เหนื่อยอะไรเกือบคิดขาดคำบุญธรรมะ